A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในเรื่องควรจะเลือกเล่นคาถามือเดียวกับโล่หรือว่าควรจะเลือกเล่นคาถาสองมือดีนะครับผมแต่ละสายเนี่ยจะมีจุดเด่นจุดด้อยเป็นยังไงนะครับผมไปเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนที่จะมาเริ่มคลิปกันเนี่ยผมขอแนะนำร้านเติมเกม rate พิเศษนะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% ครับผมร้าน Lucky Coin นะครับผมเพื่อนๆสามารถติดต่อไปทางช่องทาง Facebook หรือว่า Line แอดตามด้านล่างได้เลยนะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% ครับผมขอบคุณครับโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมใครดู stream ผมบ่อยๆเนี่ยผมจะเล่นเป็นสายคาถามือเดียวแล้วก็โล่นะครับผมเล่นเป็นสายนี้เนาะ จุดเด่นมาดู status พื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับผม status ของคาถามือเดียวนะครับผมคาถามือเดียวเนี่ยจะเพิ่มเป็น MATK แล้วก็ M-Pen นะครับผมคือเจาะเวทเนาะ แล้วก็ถ้าเรา refine สูงขึ้นไปเนี่ย MATK เราก็จะเยอะขึ้นแล้วก็ Final Pen ก็สูงขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้คือเป็นจุดเด่นของคาถาโล่นะ โล่ก็เหมือนกันครับผมโล่นี้ผมจะใช้เป็นโล่ฟ้านะครับผมโล่ฟ้าจะเพิ่ม Max HP นะครับผมแล้วก็ M Damage Bonus นะครับผมประมาณนี้ก็คือมันจะมีค่าหนึ่งที่เพิ่มเลือดอีกค่าหนึ่งก็จะทำให้เราตีแรงขึ้นด้วยนะครับผมเพราะว่าได้ M Damage Bonus แล้วก็ยิ่ง refine เนี่ยเราจะได้Final M Damage Bonus สูงขึ้นด้วยนะครับผมจะทำให้ Damage เราสูงขึ้นเนาะ แต่กลับกัน สายคาถาสองมือเนี่ยคาถาสองมือเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคาถาสองมือเดี๋ยวผมขออนุญาตอ้างอิงจากตลาดแล้วกันเนาะส่วนคาถาสองมือเนี่ยเราจะได้ค่า MATK นะผมแล้วก็ค่า Haste นะผมคือค่าลดไร่เนาะอันนี้คือ status ที่ต่างกันหลักๆนะครับผมเนี่ยจุดเด่นทีนี้เรามาดูจุดเด่นแต่ละอย่างกันเนาะคาถาโล่เนี่ยคาถาโล่เนี่ยจุดเด่นของมันคือ damage แรงมากครับผมถ้าเพื่อนๆสังเกตดู แต่ละค่านะออฟแต่ละค่ามันจะเพิ่ม M Pen หมดเลยเนาะส่วนคาถาเนาะจะเพิ่ม M Pen แล้วก็โล่เนี่ยก็จะมี Final Damage Bonus นะครับผมแล้วก็ M Damage Bonus เนาะซึ่งอันนี้ส่งผลต่อ skill ที่เราใช้นะผมโดยตรงเลยนะผมต่างกับ ของคาถาสองมือเนาะซึ่งจะมีค่า Haste ที่สูงมากนะครับผมทำให้เราร่ายไวเนาะ จุดเด่นหลักๆของคาถาโล่ก็คือ damage ที่แรงนะผมแรงจัดจ้านเลยครับผมแรงจัดจ้านจริงๆครับผมเพราะว่า มีค่าที่เสริมพลังโจมตีเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ค่าเลือดที่เยอะเยอะกว่านะผมในงบที่เท่ากันนะในของที่เท่ากันนะต้องบอกว่าในของที่เท่ากันนะครับผมเลือดเยอะกว่าแล้วก็ตีแรงนะครับผมแล้วทีนี้แล้วคาถาสองมือล่ะคาถาสองมือมันดียังไง คาถาสองมือเนี่ยจุดเด่นเขาจะอยู่ที่ค่าลดได้เนาะค่าลดได้ที่สูงซึ่งค่าลดได้เนี่ยจริงๆแล้วมันจะส่งผลกับเราโดยตรงเลยเวลาเราใช้ skill ถูกไหมครับผม ซึ่งตอนนี้ตอน class Wizard เนี่ยเอาจริงๆแล้วถ้าผมเล่นคาถาสองมือเนี่ยผมอาจจะใช้หลอดเลเวล10ได้ถูกไหม ผมยังใช้เลเวล10ได้ เพราะตอนนี้ผมลด cooldown ไปแค่ 19.7 วินะครับผมเลเวล10เนี้ยมันจะใช้ 24 วิ ประมาณนั้น คือยิ่งเราอัพเลเวล skill สูงขึ้นอ่ะ damage เราก็จะแรงขึ้นตามไปด้วย แต่ว่าผมเคย test ดูแล้วนะผมในงบที่เท่ากันนะ ผมลอง test ไต้หวันมาแล้ว ในงบที่เท่ากัน ถ้าในกรณีที่ผมเล่นสายคาทาโร่ แล้วก็ไปตีบอสใช่ไหมผมเปรียบเทียบกับคาถาสองมือเนี่ย ต่อให้คาถาสองมือใช้ skill level สูงกว่าก็จริงนะผม แต่ว่าคาถาโล่เนี่ยเขาจะมีดัน MATK ได้สูงสูงประมาณนึงเลย คือเขาสามารถทำ damage ได้เยอะกว่านะผมอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่จุดเด่นของ คาถาสองมือมันจะอยู่ที่ตรงช่วงประมาณกลางเกมถึง late game นะผม เวลาเราเปลี่ยนคลาสเป็น High Wizard แล้ว มันจะมีผลมากนะครับผม โอเค ก็คืออย่างเช่นผมยกตัวอย่าง skill สัก 2-3 skill แล้วกันนะครับskill Meteor เนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะ stun เป้าหมายด้วยนะผมนาน 3 วิถูกไหม ถ้าเกิดเราเล่นคาถามือเดียวกับโล่เนี่ย เราจะอาจจะอัพ skill เนี่ย skill Meteor เนี่ยอาจจะอัพได้แค่แบบ เลเวลต้นๆนะครับผมเลเวลต้นๆคือไม่มีทางที่จะอัพเต็ม 10 ได้เลย ยกเว้นเราใส่ทุกอย่างเป็นแบบบวกลดได้อย่างนั้นนะก็อาจจะได้แต่ว่าโอกาสยากมากโอกาสยากมากเนี่ยพวกนี้ครับผมที่ลด move speed เนาะลด move speed โอกาส stun พวกเนี้ยคือแต่ว่าถ้าเป็นสาย 2 มือเนี่ยเขาสามารถทำได้ง่ายเลย เวลาเขาอัปเกรดหรือ refine เนี่ยเขาสามารถ จะใช้ skill สูงได้ตอนเป็น High Wizard เนาะซึ่งยิ่งที่อัพ skill สูงนะครับ โอกาสที่จะ stun หรือว่าโอกาสที่จะ slow พวกนี้เนาะ slow ที่จำนวนที่เยอะเยอะกว่าเดิมอ่ะมันจะมีสูงมากขึ้นนะผม คือหลักๆ คือเขาจะเด่นทางด้านแบบพวก status นะครับผมสายป่วนนะครับผมใน KVM หรือ PVP หรือ GVG นะครับผมเขาจะเด่นมากเด่นคาถาสองมือนะครับผม บวกกับอาวุธเงา เดี๋ยวเรามาดูอาวุธเงาของแต่ละสายแล้วกันเนาะ คือสายคาถาโล่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบวกเป็น damage ตรงตรงตรงตัวไปเลยนะครับผมนี่อาวุธเงาจะบวกตรงตัวไปเลย เรามาดูตรงนี้นะผมตรง skill เนาะนี่เพิ่มสัมประสิทธิ์ damage ของ Lightning Bolt นะครับผม 7.5%เนาะเห็นไหม จะเป็นสัมประสิทธิ์ damage หมดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นลด M Defense ของเป้าหมายอะไรประมาณนี้เนาะ P Defense อะไรประมาณนี้เห็นไหมครับผม เขาจะเน้นทางด้านโจมตีแบบล้วนๆเลยเนี่ยเห็นไหมและที่Jupiter Thunder แรงขึ้นนะครับผมหลอดก็แรงขึ้นForce Nova ครับผม Force Driver ครับผมนี่ตรงนี้ก็Chain Lightning เห็นไหมจะแรงขึ้นแรงขึ้นทุกเกือบทุก skill แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับผม เวลาเราได้อาวุธเงาเนาะStorm Gust เนี่ยแรงขึ้นนะครับผมนี่เห็นไหมมันจะเพิ่ม damage แบบ pure ๆเลยนะ ถ้าเป็นสายนี้ แต่กลับกันกับสายคาถาสองมือนะอ่ะเรามาลองดูคาถาสองมือจะเพิ่มอะไรบ้าง อันนี้คือเพิ่ม damage เนาะเนี่ยแต่ว่าลองดูหลังๆนะนี่เห็นไหมเขาจะ debuff และ bonus heal เนี่ย receive ของเป้าหมายเนี่ยลดลง 7%นาน 6 วิเห็นไหมนี่ อันนี้ก็ดีมากนะครับผม Heaven Drive เขาเนี่ย ลด Final Attack Speed 70% แล้วก็ Final Haste 7%นะครับผมมีโอกาส 14%เนี่ย เห็นไหม จะไปเน้นทาง debuff มากกว่าเนาะ debuff มากกว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ 14%ที่จะเปลี่ยนธาตุ Armor เป็น Earth เนี่ย เราจะได้ใช้ไฟแรงขึ้นถูกไหมอันนี้เป็นความแรงนะ2 skill แรกส่วนใหญ่เป็นความแรงนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ถ้าเขาเล่นกันเนี่ย ผมว่าเขาจะเล่นประมาณนี้เนาะ คือนี่เห็นไหม คือ Meteor แรงขึ้น 30%แล้วก็มีโอกาส 5.6 ที่จะติด stun เพิ่มโอกาสนะผม เพิ่มโอกาสสมมุติ เราอัพ Meteor level 10เนี่ย สมมติมันมีโอกาส 10%ใช่ปะเพิ่มอีก 5.6%ก็เป็น 15%ถูกไหมโอ้โห คือดีมาก คือสายแบบสายป่วนที่แท้ true อ่ะทุกคนเห็นไหมจะมีประโยชน์มากๆเวลาลง KVM GVG หรือว่าเป็น PVP นะครับผมนี่จะมีประโยชน์มากเห็นไหม มีโอกาส 30%และเพิ่มโอกาส 7.5 ที่จะทำให้ stun เห็นไหม คือจะเสริมสถานะหมดเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆสังเกต มันจะสอดคล้องกับ skill ที่ผมพูดถึงนะในตอนเราเป็น High Wizard เนาะ skill พวกนี้จะเป็นเหมือนมี stun มีเขาเรียกว่าเป็น debuff หรือว่าเป็นเอฟเฟกเนาะต่อศัตรูนะผมเห็นไหมลด move speed โอกาส stun โอกาส slow เห็นไหมถ้าไม่ติด stun เนี่ยก็จะ slow เป้าหมายเห็นไหมคือมันจะแบบจะโดดเด่นมากจะโดดเด่นมากนะครับผม นี่ skill stun เขาจะมีเยอะมากเลยนะผม Meteor 1 Earth Spike 1นะครับผมแล้วก็ Gravity นะครับผม คือน่าสนใจมากน่าสนใจมาก จริง ๆ มันเล่นได้ทั้งสองสายอย่างที่ผมบอกนะครับผม คือจุดเด่นจุดด้อยเนี่ยมันจะมีหมดนะครับผมไม่ว่าเพื่อนๆเล่นสายอะไรนะครับผม อย่างที่ผมบอกว่ามีแล้วแต่เพื่อนๆเลือก ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแบบ damage จัดๆ damage จ๋าแบบไม่ต้องสนดีบง debuff อะไรทั้งนั้นอ่ะ เพื่อนๆมาสายคาถาโล่เลยนะครับผมสรุปให้นะครับผม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบลง KVM GVG หรือว่า Guild War เนี่ย สายคาถาสองมือเป็นตัวเลือกที่ดีมากครับผม เพราะปั่นป่วนศัตรูได้แบบสุดๆนะครับผม stun อย่างไม่หยุดนะครับผมลด move speed ลดค่า haste อย่างเงี้ยครับผมเยอะมากเยอะมาก skill นะครับผม ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ผมรบกวนคนละ1 Subscribe 1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย